มากันในช่วงแนะนำเกมอีกแล้วครับสำหรับวันนี้เรามาอยู่กันในหัวข้อเกมแนว Competitive FPS ที่น่าสนใจกันสำหรับใครที่ไม่เข้าใจว่า Competitive FPS เนี่ยเป็นอย่างไร ถ้าจะอธิบายง่ายๆนะครับก็คือเกมยิง ที่จะมีการแบ่งฝ่ายออกเป็น 2 ฝ่ายนะครับในจำนวนที่ไม่เยอะมากประมาณ 4-6 คน เราจะมีจุดมุ่งหมายในการต่อสู้กัน เช่นวางระเบิดอะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งเกมประมาณนี้เนี่ยถ้าให้พูดถึงเกมดังๆเนี่ยก็เป็นพวก Valorant อะไรแบบนี้ครับ ส่วนใน Roblox นั้นจะมีเกมอะไรน่าสนใจกันบ้าง ลองไปดูกันดีกว่า Operations Siege เกมแนว Tactical ที่เรียกได้ว่าเอาต้นแบบมาจาก Rainbow Six เต็มๆเลย ไม่ว่าจะเป็นด่านหรือสายอาชีพนะครับ ซึ่งในแต่ละสายเนี่ยจะมีอาวุธแล้วก็อุปกรณ์ที่แตกต่างกัน เกมจะแบ่งเป็น2ฝ่ายคือฝ่ายบุกและฝ่ายป้องกัน เริ่มมาเราจะเข้าสู่โหมดที่เรียกว่า phase เล่นโดรน ซึ่งจะใช้โดรนในการส่องสำรวจ map ก่อน หลังจากนั้นก็จะเข้าสู่ phase โจมตี ถือว่ามีองค์ประกอบแบบ Rainbow Six Siege ได้เยอะมาก ใครอยากเล่น Rainbow Six เนี่ยก็ลองแวะเกมนี้สักหน่อยพอแก้ขัดได้อยู่ครับ Jailbird สงครามแก๊งกลางเมือง แก๊งสุดท้ายที่เหลือรอดอยู่จะกลายเป็นผู้ชนะ นี่คือ setting ของเกม Jailbird เกมแนว Tactical ที่มาในรูปแบบ 6v6 ที่คุณจะสามารถ peek หมอบ นอนได้อย่างอิสระ โดยเริ่มเกมเนี่ยเราสามารถที่จะเลือกจุดเกิดได้ เกมจะแบ่งออกเป็น 2 ฝ่ายเช่นกัน ได้แก่ฝ่ายที่ต้องยึดเงินจากอีกแก๊ง และฝ่ายที่ต้องปกป้องเงิน ตัวเกมเนี่ยก็มีความคล้ายคลึงกับ Rainbow Six Siege นะครับ แต่ว่าจะไม่มีความสามารถของตัวละคร เป็นเกมที่วัดความแม่นและเหลี่ยมกันเพียวๆ ความเร็วของการ fight เนี่ยถือว่าอยู่ในระดับที่พอดี แถมเกมเนี่ยก็ยังมีปืนให้เลือกหลากหลายอีกด้วยครับ Rush Point อันนี้เราเคยทำ preview ไปแล้ว ใครที่สนใจเนี่ยก็ลองเข้าไปดูคลิปเต็มๆกันได้นะครับ Rush Point เนี่ยเป็นเกมแบบ Valorant ที่จะแบ่งเป็น 2 ทีม ทีมหนึ่งเนี่ยต้องทำการวางระเบิด ส่วนอีกทีมเนี่ยต้องกู้ระเบิดได้ทัน จุดเด่นที่น่าสนใจก็คือจะมีตัวละครต่างๆ มาให้เราเลือก ซึ่งในแต่ละตัวเนี่ยก็จะมีหน้าที่และ skill แตกต่างกันออกไป โดยตัวเกมหลังจาก beta แล้วเนี่ยก็ยังคงอัปเดตอยู่เรื่อยๆ ซึ่งล่าสุดเนี่ยก็มีการเพิ่มด่านใหม่เข้าไป แล้วก็ตอนนี้นะครับเกมเนี่ยกลายเป็นตัวเกมเต็มแล้ว ใครสนใจเนี่ยก็ลองแวะกันไปได้ครับ Counter Blox เรียกได้ว่าอยู่คู่กับ Roblox และก็ยังคงได้รับความนิยมมาอย่างยาวนานกับ Counter Blox พูดง่ายๆมันก็คือ CSGO นั่นเอง ที่จะแบ่งเป็น 2 ฝั่ง ก็คือฝ่ายผู้ก่อการร้ายและผู้ต่อต้านก่อการร้าย ฝ่ายผู้ก่อการร้ายเนี่ยจะต้องทำการวางระเบิดหรือกำจัดศัตรูให้หมด ส่วนฝ่ายผู้ต่อต้านเนี่ยก็ต้องทำการกู้ระเบิดให้ทันเวลาหรือกำจัดทีมตรงข้ามให้หมด ตัวเกมเรียบง่ายเข้าใจง่าย แต่ยังคงความสนุกครบถ้วน มีระบบกาชา มี skin ปืนให้สะสม ที่น่าสนใจเนี่ยเกมนี้เนี่ยมีการจัดลีก e-sport ด้วย ใครเก่งใครเจ๋งนะครับ ลองฟอร์มทีมไปแข่งดูกันได้ Q-CLASH อาจจะหลุดธีมไปนิดๆแต่ก็ยังถือว่าเป็น Competitive อยู่หน่อยๆ กับเกม Q-CLASH เกมแนว Hero Shooter ที่ค่อนข้างหาได้ยากใน Roblox ครับ โดยเกมจะแบ่งเป็น2ฝ่ายคือฝ่ายดันรถและก็ฝ่ายกันบ้าน ไม่ให้ศัตรูเข้ามาถึงนั่นเอง โดยเกมจะเล่นแบบแบ่งสลับฝั่งกันไปเป็นตาๆ ในส่วนของฮีโร่ต่างๆเนี่ยก็จะมี skill ให้เลือกแล้วก็มีท่าไม้ตายที่ไม่เหมือนกัน โดยในตอนนี้เนี่ยมีฮีโร่ให้เลือกถึง 8 ตัว ซึ่งก็น่าจะมีอยู่แค่นี้แหละครับ เพราะว่าตัวเกมเนี่ยไม่ได้มีการอัปเดตมาสักระยะแล้ว แต่ก็ยังมีคนแวะไปเล่นอยู่บ้างเป็นครั้งคราวนั่นเองครับ ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับสำหรับเกมแนว Competitive FPS มองตรงมันค่อนข้างที่จะหาได้ยากมากนะครับใน Roblox กับเกมแนวนี้ เพราะว่า 1 ในเรื่องของ ping นะครับแล้วก็ไม่ได้รับความนิยมสักเท่าไหร่กับเกมแนวนี้นะครับ เอาว่าใครที่ชอบเกมยิงนะครับที่เป็นแบบแบ่งทีมต่อสู้เนี่ยตัวเลือก 5 ตัวนี้นะครับผมรับประกันเลยว่าเป็นเกมที่คุ้มค่าที่จะลองไปเล่นดูกันอย่างแน่นอนครับ